ค่ะ ชื่อไรบีนาค่ะ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะเอ่อเมื่อคุณแสดงออกทางโซเชียลเช่นการโพสต์คอมเมนต์หรือแชร์ คุณคาดหวังผลลัพธ์หรือกิริยาแบบใดจากคนอื่นคะ
เอ่อโดยที่คาดหวังก็คือคาดหวังให้ไม่มีคอมเมนต์ในทางเชิงลบค่ะค่ะ แล้วก็จะพยายามเป็นคนที่ไตร่ตรองก่อนโพสต์อยู่แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณเคยรู้สึกกดดันหรือว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนโซเชียลมีเดียหรือไม่ หากเคยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เคยมีความรู้สึกนี้ค่ะตอนช่วงมัธยม เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังเริ่มจะเข้ามหาลัยใช่ไหมคะก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเอ่อเราจะด้อยกว่าเขาไม่ได้เราจะทำได้ดีหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
คุณมองว่าโซเชียลมีเดียส่งผลต่อค่านิยม รูปร่าง หน้าตา หรือภาพลักษณ์ของวัยรุ่นในปัจจุบันอย่างไรคะ
มีผลนะคะ มันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียค่ะ ผลเสียเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการโดนบูลลี่ทางโซเชียลอาจจะทำให้เราหมดความมั่นใจได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผลดีก็คือเราสามารถนำในจุดๆนั้นมากระตุ้นเพื่อให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเอ่อในส่วนที่เรากำลังเป็นอยู่ได้ค่ะ
คุณคิดว่าวัยรุ่นสามารถมีบทบาทในการชี้นำหรือเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นในสาธารณะผ่านโซเชียลได้มากน้อยเพียงใด จากประสบการณ์ค่ะเอ่อน้องเคยเห็นกรณีวัยรุ่นมีอิทธิพลต่อสังคมผ่านสื่อโซเชียลและคิดว่าผลลัพธ์นั้นมีทางบวกหรือทางลบอย่างไรคะ
ค่ะ หนูคิดว่าถ้าในทางลบเนี่ยเอ่อสื่อโซเชียลสมัยนี้สามารถชักจูงได้ง่ายมากเลยค่ะ โดยที่ว่าเราเนี่ยถ้าไม่คัดกรองข้อมูลดีๆ เราอาจจะหลงผิดไปตามสื่อที่เราได้อ่านเข้าไปได้ แต่ถ้าสมมติว่าเอ่อเป็นการอ่านสื่อที่มีประโยชน์เราก็สามารถทำตามสื่อนั้นได้ค่ะ โดยวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยหนูเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเป็นคนที่คัดกรองพอสมควรค่ะ จะไม่ถูกหลอกจากการที่ว่าเอ่อเราอ่านไม่ถี่ถ้วนหรือว่าเราหลงเชื่อได้ง่ายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบบสัมภาษณ์การศึกษาบทบาทของวัยรุ่นในการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อการแสดงออกทางสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนยาขันตา อยู่สาธารณศึกษา
คำถามแรกนะคะอยากถามน้องว่าเออคุณใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดบ่อยที่สุดและเพราะเหตุใดจึงเลือกใช้แพลตฟอร์มนั้นคะ
ใช้ Instagram ค่ะ เป็นช่องทางติดต่อ หรือว่าสอบถามเพื่อนหรือว่าคุยกับเพื่อนได้
สองนะคะ คุณมักใช้เวลาเล่นโซเชียลมีเดียวันละประมาณกี่ชั่วโมงและช่วงเวลาใดที่คุณรู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้งาน
ใช้ส่วนมากใช้ประมาณห้าชั่วโมงประมาณเช้ากับเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
สามนะคะ คุณใช้โซเชียลมีเดียเพื่อวัตถุประสงค์หลักด้านใดบ้าง เช่น เพื่อการเรียนรู้ข่าวสารหรือเพื่อความบันเทิงคะ
ความบันเทิง
สี่นะคะ คุณเคยแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นทางสังคมหรือการเมืองในโซเชียลมีเดียบ้างหรือไม่ หากเคย อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแสดงความคิดเห็น
ไม่เลย
เอ่อขออนุญาตถามชื่อค่ะ
อ่าผมชื่อนายจุลจักร การุณภักดีครับ
ค่ะ
มาจากการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ
ค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดบ่อยที่สุด เพราะเหตุผลใดจึงเลือกใช้งานแพลตฟอร์ม
ส่วนมากผมใช้ Messenger กับ Facebook ครับเพื่อติดต่อกับคนรอบข้างหรือติดตามงานครับ
ค่ะ ข้อสองนะคะ คุณมักใช้เวลาเล่นโซเชียลมีเดียวันละประมาณกี่ชั่วโมงคะ และช่วงเวลาใดที่คุณรู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดในการใช้งานค่ะ
ปกติผมใช้วันละห้าถึงแปดชั่วโมงครับและเวลาที่ผมชอบเล่นที่สุดก็คือก่อนนอนครับเพราะมันทำให้เพลิดเพลินและหลับสบายครับ
ค่ะ ข้อสามนะคะ คุณใช้โซเชียลมีเดียเพื่อวัตถุประสงค์หลักด้านใดบ้างคะ เช่น การเรียนรู้หรือว่าข่าวสารหรือว่าเพื่อความบันเทิงค่ะ
ผมใช้ติดตามข่าวสารและใช้เพื่อความบันเทิงครับ
ค่ะ ข้อสี่นะคะ คุณเคยแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นสังคมการเมืองในโซเชียลมีเดียบ้างหรือไม่คะ หากเคยเป็นเหตุผลใดที่ทำให้คุณแสดงออกความความคิดเห็นคะ
ผมไม่เคยแสดงความคิดเกี่ยวกับการเมืองครับเพราะผมไม่ค่อยติดตามข่าวการเมืองครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้านใดมากที่สุดคะ
ส่วนมากก็ด้านการใช้ชีวิตในแต่ละวันครับเหมือนการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตครับ
ชื่อนางสาวณัฐริกา สุขเกษม สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
คำถามนะคะ เมื่อคุณแสดงออกทางโซเชียล เช่น โพสต์ คอมเมนต์ หรือแชร์ คุณคาดหวังผลลัพธ์หรือปฏิกิริยาแบบใดจากคนอื่นคะ
ก็คาดหวังผลลัพธ์ที่ดีๆค่ะ ไม่แบบไม่อยากให้มีใครมาเม้นด่าหรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อโพสต์ของเราค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณเคยรู้สึกกดดันหรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนโซเชียลหรือไม่ หากเคยช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็เคยค่ะ เหมือนกับว่าบางทีเราเห็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรแบบนี้ดีๆเราก็รู้สึกแบบว่าอยากเป็นเหมือนเขาหรือว่าบางทีชีวิตเราอาจจะไม่ได้ดีแบบนั้นเราก็อาจจะมีบ้างบางครั้งค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณมองว่าโซเชียลมีเดียส่งผลต่อค่านิยมรูปร่าง หน้าตา หรือภาพลักษณ์ของวัยรุ่นในปัจจุบันอย่างไรคะ
ส่งผลค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าในเรื่องของ beauty standard ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นค่ะในเรื่องของในเรื่องแบบนี้
ต่อไปนะคะ คุณคิดว่าวัยรุ่นสามารถมีบทบาทในการชี้นำหรือเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นสาธารณะผ่านโซเชียลได้มากน้อยเพียงใด
คิดว่ามากค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็เล่น social เยอะมากค่ะ ก็คิดว่าช่วยได้มาก
ต่อไปนะคะ จากประสบการณ์ของคุณ คุณเคยเห็นกรณีที่วัยรุ่นมีอิทธิพลต่อสังคมโซเชียลหรือไม่ และคุณคิดว่าผลลัพธ์นั้นมีทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างไร
อ่าส่วนตัวยังไม่เคยเห็นค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์พี่ปีสามกันนะคะพี่มักใช้โซเชียลมีเดียในการทำกิจกรรมอะไรเป็นหลักคะ
ดูความบันเทิงดูหนังดูตลกครับ
ค่ะแล้วพี่เลือกแสดงออกความคิดเห็นทางสังคมในโซเชียลมีเดียแบบอย่างไรบ้างคะ
คอมเมนต์และแชร์โพสต์วิจารณ์ครับ
เอ่อพี่เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมหรือว่าทางการเมืองบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
เพราะอะไรคะ
หนังไม่ค่อยยุ่งเรื่องการเมืองครับ
เอ่อเมื่อพี่แสดงออกทางความคิดเห็นทางสังคมอะค่ะพี่คาดหวังอะไรบ้างคะในความคิดเห็นนั้น
อยากให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์พี่ปีสี่กันนะคะพี่มักใช้โซเชียลมีเดียเพื่อกิจกรรมใดเป็นหลักคะ
เอ่อ ความบันเทิงความคิดสร้างสรรค์
แล้วเวลาพี่แสดงออกความคิดเห็นทางโซเชียลมีเดียค่ะพี่แสดงออกทางไหนบ้างคะ
คอมเมนต์เจ ความเห็นครับ
โอเคค่ะแล้วพี่เคยแสดงความคิดเห็นกับประเด็นทางการเมืองหรือว่าแบบทางโซเชียลมีเดียบ้างไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่ชอบเรื่องการเมืองครับเจ็บหัวครับ
ค่ะเอ่อเมื่อพี่แสดงออกทางความคิดเห็นเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียค่ะพี่คิดว่ามันส่งผลอย่างไรต่อผู้ที่มาอ่านหรือว่ามาคอมเมนต์อะไรบ้างคะ
เอ่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ของคนทั่วไปครับ
ค่ะ